นี่เขาเรียกว่าเห็ดขมบ่เห็ดยูคาเนาะ
ครับ
อ่าวิธีการที่เราจะไปทำกินนะครับเขาบอกว่าต้มน้ำ
ให้เดือด
ให้เดือดนะครับ หลังจากต้มแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ต้มแล้วก็รินน้ำออก แล้วทีนี้เอามาล้างอีกบ่ ทำไมถึงล้าง เพราะอะไร
จันขมแห้ง
ใส่เข้าไปแล้วครับ ผักอีตู นี่หอมเลยทีนี้นะคน คนแล้วก็ปรุงเลยเดี๋ยวนี้ ผักอีตูนี่ผักติ้วเนี่ยบอเอาลงไปเลยเออเนี่ยมันได้กินด้วย เอามาคน เนี่ยเอาคนเลย กินข้าวครับ แกงเห็ดครับแกงเห็ดลองดู นะครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่กินแกงเห็ดอยู่ สวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับจะไปเก็บเห็ดครับผม อยู่ที่บ้านเห็นไหมครับบ้านครูใหญ่ยาวทางโน้นเนาะ อ่าแต่ป่าที่เราจะไปเก็บคืออยู่ใกล้ๆกันนี่แหละเนี่ยเอากลับกล้องให้ดูเลยนี่ป่ายูคานี่ไป นะครับ คือเก็บได้มาส่วนหนึ่งแล้วล่ะทีนี้นี่ผมไม่ได้มาถ่าย นะครับก็อยากจะมาถ่ายทำนะครับนี่คือป่า เขาเรียกว่าเห็ดขมครับเห็ดขม เป็นป่ายูคาครับที่ผมเอาไว้ เนาะ ต้นใหญ่นะครับยูคาผม เอาลองหาดูซิมันจะเหลือไหม ครับ บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ผมเอา หมาผมนะครับมาฝังไว้ที่นี่นะครับนี่หลุมฝังศพ ของหมาผมนะครับผม เจ้า เอ่อเนี่ยเห็นไหมลืมชื่อมันเลยเอามาดูเห็ด ครับตอนนี้กำลังเขี่ยหาอยู่นี่ได้ดอกหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับ
นี่ นี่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 ครับผมเป็นเห็ดยูคานะฮะนี่ครับต้นยูคาต้นยูคา เนี่ยเราเก็บนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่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 โอ้นี่เห็นไหมครับนี่โอ้โห เนาะนี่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 เห็นไหมครับนี่ เจ้ามูมูก็มาด้วยมีส่วนร่วมนะครับ นี่รู้ไหมว่าคุณมูมูได้รับอภิสิทธิ์ไปนอนด้วยนะครับกับ สองคนนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นลูกเลยนี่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 เห็นไหมครับนี่
เอ้ยงัดตังงัดเลยบาดนี้
นี่เห็นไหมครับนี่ อ่ะ ไป นะครับนี่คือนะครับผมจะไปพาท่านไปดูอีกส่วนหนึ่งที่เราเก็บไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ที่ สวนเรานี่เองเนาะ ผมตื่นไม่ทันนะครับตื่นไม่ทัน เออ นะครับผมเจอไหมเจอไหมเจออีกไหม นี่ครับเป็นป่ายูคานะครับต้นใหญ่เลยแหละเนาะ เออนี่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  เจออีกแล้วครับนี่นี่นี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ยมาไป
อันนี้นี่นึกว่าเป็นอัน
ฮะ อ้าวพอละไป นะแล้วผมจะพาท่านไปดูนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราเก็บไป ส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม ไปกลับ นี่ไม่ได้ไกลนะครับอยู่ที่บ้านเรานี่เอง อ๋อบ้านครูใหญ่ยาวครับตอนนี้หน้าฝนมันก็จะมีเห็ดออกนะครับ เห็ดละโงกยังไม่ออกนะครับเห็ดละโงกเนาะ นี่ เดี๋ยวจะพา ไปดูขั้นตอนที่เรา จะทำกินนะครับ เอ้นี่นี่นี่มาดูครับผมนี่ห้องครัวนี่แม่ครัวกำลัง คั่วคั่วหัวหอมอยู่นะครับอยู่ด้านใน นี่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 ดู นี่เขาเรียกว่าเห็ดขมบ่เห็ดยูคาเนาะ
ครับ
อ่าวิธีการที่เราจะไปทำกินนะครับเขาบอกว่าต้มน้ำ
ให้เดือด
ให้เดือดนะครับเอาน้ำขมมันออกก่อนสักนะครับสิบนาที นะครับนี่นี่นี่ นี่คนเก็บนะครับผมนู่นแม่ครูก็ยืน ครับถ่ายใกล้ไม่ได้ครับเพราะเขายังไม่แต่งตัวสวย เนาะนี่เราไปเก็บมาเพิ่มเติมเมื่อกี้เนี่ยครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนนะครับที่เราจะทำกินครับผม จากที่ไปเก็บเห็ดมาแล้วนะครับผมเดินมาดูเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกยังไม่ออก แต่นะครับ ก็มาดูดอกกระเจียวครับดอกกระเจียวนี่เห็นไหมครับสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย ผมมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับอยู่ที่สวนของผม นะ นี่คือผมปลูกเอาไว้ทุกอย่าง นะเป็นสวนป่าเลยครับเป็นสวนป่านะผมจะ ถ่ายออกบ่อยๆเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยมันจะ สวยงามนะครับมันจะสวยงามมากเลย เนาะ นี่ผมก็ ปีนี้คิดว่าจะไม่ตัดหญ้าครับผมจะปล่อยให้มันเป็นป่าแต่จะตัดแต่เฉพาะทางเดินนะครับทางเดินเนี่ยผมตัด เนาะอีกสักหน่อยก็จะพาท่านไปดู ครับการทำ แกงเห็ดนะครับเห็ดขมเห็ดยูคา เนาะตอนนี้มาเดินดูผมคิดว่าเห็ดละโงกจะออกเนาะ นี่แต่มันก็มีแต่ดอกกระเจียวเต็มไปหมดเลยป่าดอกกระเจียวผมนี่เห็ดละโงกมันจะออกเนี่ย ต้นนี้ครับผม เนี่ยเป็นต้นยางนาครับต้นยางนา จะออกเต็มเลยนะผมคิดว่าได้ดูโมเมนต์นี้แน่นอนครับผม เนี่ยมันต้องออกแน่นอนครับผมแต่ทางไปทางโน้นนะครับเป็นเห็ดปวกครับเห็ดปวก นะอยู่ทางโน้นนะครับเห็ดปวกนะ เป็นป่าเห็ดปวกครับ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงกระรอกครับกระรอก เห็นไหมครับได้ยินไหมครับ นี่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  เห็ดปวก นะครับเห็ดกระรอกกระรอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเห็ดปวกครับ นี่ป่าเห็ดปวกครับผม โอ้โห ออกหรือยังไม่รู้ เขาออกอยู่โอ้โหพี่น้องเอ้ยออกเต็มหมดเลยนะครับนี่แถวนี้นี่ เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลย ดูกระรอกกระรอกกระรอก กระรอกครับผม มีธรรมชาตินะ อยู่บ้านผมมีธรรมชาติมากเลย เห็ดปวกนะเป็นกองฟืนที่ผมเอาไว้ นะเห็ดจะออกนะเห็ดจะออก กระรอกกระรอก กระรอกก็ร้องนะครับผม ไม่กลัวเลยสงสัยรังเขาอยู่ที่นี่นะ ธรรมชาติครับอยู่บ้าน อันนี้ก็ดอกบัวแดงครับดอกบัวแดง นี่ข้างสระผมนี่เอง บัวแดงสวยงามครับผม เห็ดยูคานะครับผมที่เราจะต้องต้มเสียก่อนเนี่ย
ใช่ จะต้ม ต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วใส่เกลือนะคะ
เดือดแล้วเดือดแล้วนะครับผมใส่เกลือด้วยใช่ไหม
แล้วใช่ต้องใส่เกลือด้วย
ครับนี่คือขั้นตอน
เราจะเอาเห็ดเอาเห็ดลงต้มประมาณยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้มันค่อนข้างจะขม
นี่คือการ
อ่าการเตรียมการก่อนที่จะปรุงเนาะ
ขั้นตอนที่จะทำกินนะครับไม่ใช่แกงกินได้เลยเนาะ
ไม่ได้ต้องรอก่อนนะ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเห็ดดอกตูมๆเลยครับผมเห็ดตูมๆสวยๆเลย
แล้วจะเข้า ใช่ สวยๆนะคะ อ่า
โน่นผู้เชี่ยวชาญนะครับผม
เพราะว่าเราต้อง รอนานนิดนึง
ผู้รู้กินเห็ดนะครับตอนนี้ตำข้าวคั่วหัวหอมอยู่เราจะลาบงัวคั่วไก่กิน
เอ่อเย็นนี้อาจจะมีการ
นะครับตำเอาไว้ครับผม
มีปลาเนาะ
นี่
ตอนนี้เชฟกำลังดูแล
ตำข้าวคั่วครับเอาไว้กิน เราตำกินเองมันถึงหอมครับพริกเหมือนกันครับผม
ใช่อร่อย
นี่ สักหน่อยนะเดี๋ยวผมจะ ครับพามาดูขั้นตอน
ขั้นตอนขั้นแรก
นะครับที่เราจะต้องทำกินทำยังไงนะครับเห็ดมันขมครับต้องต้มน้ำขมๆออกก่อน
ต้มประมาณนี้ ถ้าน้ำไม่เดือด
หลังจากต้มแล้วเนาะเนี่ยเนาะ ต้มแล้วก็รินน้ำออกแล้วทีนี้เอามาล้างอีกบ่ ทำไมถึงล้างเพราะอะไร
จานขมแห้ง
มันที่ขมแห้ง
อ่า แต่ก็
ขมแห้ง
แต่ก็ขมคือเก่านี่แหละ
บ่เอาล้างหรือยังเนี่ย
ล้างแล้ว
อ๋อโอเคครับล้างซะก่อนจะไปทำนี่ก็มีผักติ้วนะครับผักติ้วผักติ้วก็อยู่บ้านนี่แหละครับผม แล้วก็ตะไคร้นะครับ แล้วก็จะตำพริกใส่ด้วยบ่
อ่าใส่พริกเฮ็ดด้วย
แกงหอยบ่อยเผ็ดแกงเห็ดบ่อยเข้มเด้อ นี่แม่ครัวนะครับผม คุณพรนะครับพร แม่ครัวนะครับ อันนี้ตำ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 ใส่อย่างแน่นตำ ใส่ข้าวเบื่ออยู่บ่
มาใส่เอาธรรมชาติเฮา
ธรรมชาติเนาะ
โอ้ยนี่ใส่พริกนี่แหละถูกต้อง
เออบักพริกพริกเหลืองบ่
พริก ขาว
บักพริกปีเนาะอันนี้เนาะพริกขาวเนาะ
ลูกก็บูจักดอกลูกเอิ้นจักสัน
อืมอ่ะลองดู เราจะแกงกับไฟธรรมชาติแล้วครับแกงเตาไฟเราเนาะ ต้องเอาตะไคร้ใส่ด้วยครับตะไคร้เนาะ นี่ซอยใส่มือเลย เขียงมีดก็บ่เอา ซอยใส่มือมันค่อยแซ่บ ตำครับผม โอ้ใส่พริกหลายเนี่ยตำมันบ่แม่นระเบิดดอก อืมตำเครื่องมันครับตำเครื่องมันเนาะ แยกละเอียดเรียบร้อยเนาะ คักบอบาดนี่นะ
ใส่ซ้ำเจเอาไว้ในครกเด่น
เอาเอาเลย
หนูก็แบ่งออกอีกนำ
เผ็ดเลยเนี่ย
ว่านี้หลังทีเดียว
ไฟยิ่งกว่าเตาแก๊สเลยครับผม ใช้ไม้ไผ่เข้าไปมันจะลุกแรงมากเลยเนาะตอนนี้ก็ขาดไม่ได้ครับอาหารอีสานก็คือปลาแดกครับปลาแดก ใส่ปลาแดกครับใส่ปลาแดก โอ้ยหอมหอมปลาแดก อย่ามันเข้มเด้อ พอสักก่อน นี่โอ้โหเดือดเต็มที่นะครับพดทุลวนทุลวนเลย <laughs> แกงเห็ดครับเห็ดนะครับเห็ดครับเอาเลยเอาเลยคือบ่เทใส่โลด เออนานนี่ไปเศร้านี่อย่าง นี่ คน นะครับ นี่มันเดือดนะครับรอมันเดือด นี่ผักติ้วเนี่ยบอเอาลงไปเลยเออเนี่ยมันได้กินด้วย เอามาคน เนี่ยเอาคนเลย พอเราต้มสุกแล้วเนาะเห็ดเนี่ยเนาะ เป็นจะปรุงเท่านั้นครับผมนี่ผักติ้วครับผักติ้ว เอาผักติ้วนี่คือมันจะเปรี้ยวนะครับออกเปรี้ยวๆเนาะ มาดูการแกงเห็ดครับวันนี้ครับผม เพราะว่าเห็ด อ่าขม เห็ดยูคาเนี่ยผมไม่เคยกินครับผม ก็จะดูวิธีการทำก่อน นี่คือแม่ครัว ทำให้กินนะครับผม กำลังเด็ดใบนางรักนะครับผมหรือผักอีตูหรือผักคุณตูนั่นเองครับผม นี่ใส่ให้มันหอม เดือดเต็มที่ครับน่ากินมากเลยแกงเห็ดขมหรือเห็ดยูคา ใส่เข้าไปแล้วครับผักอีตู นี่หอมเลยทีนี้นะคน คนแล้วก็ปรุงเลยเลยนี่ เพราะผักอีตูไม่ต้องนาน เพราะว่าเห็ดเราก็สุกแล้วครับเป็นเสร็จพิธีบชิมมึงก่อนบอก ลองชิมดูชิมดูก่อน เป็นอันว่าเสร็จนะครับผมตอนนี้หม้อเราร้อนนะครับ นี่ เราออกตักใส่ถ้วย รับประทานเรียบร้อยครับ พอดีเที่ยงพอดีครับเฮ็ดแตะเศร้าพอได้ครับนี่ กินข้าวเที่ยงพอดี ครับนี่ก็คือเห็ดขมนะครับหรือเขาเรียกว่าเห็ดยูคานั่นเอง
อยู่ค่ะ
อ่ะแกงเสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เนาะเราก็จะ กินเที่ยงครับนี่ตอนเที่ยงแล้วครับตอนนี้ก็อาหารเที่ยงก็มีไส้กรอกแล้วก็ มะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุกอ่าข้าวสวยนะครับข้าวสวยเนาะ มามากินด้วยกันครับพี่น้อง กินข้าวครับ แกงเห็ดครับแกงเห็ดลองดู นะครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่กินแกงเห็ดยูคาเนาะเขาบอกว่ามันขมขมจริงหรือเปล่า ขมนิดหนึ่ง นะ สำหรับคนที่ชอบขมก็โอเคเลย
ขมฮะ
อืมอืมคำแรกก็เจอเลยพริกครับผม
ไม่สู้ขม
ขมนิดหนึ่ง เหมือนกับกินแกงขี้เหล็กนั่นแหละ ประมาณนี้ ก็ดอกตูมๆครับ อร่อยนะครับผม อืม
อือหือ
กินได้ครับ
ขมเหมือนขี้เหล็ก
ไม่ถึงขนาดนั้นด้วยซ้ำ ครับจะว่าไม่ขมหรอก แกงหน่อไม้บางทียังขมกว่าไส้กรอกครับนี่ไส้กรอก
อืมแมงเยอะ หน้าฝน
อืม
แมงเยอะ
ทั้งแมงทั้งยุง
อืม
มะม่วงสุกครับ ข้าวเหนียวมะม่วง เนาะ มะม่วงแก้ว
อืม
นะครับ
ในตู้เย็น พอหลงพอได้สุกกิน
อืม
หำหามแล้วก็สุกแหละ
อร่อยครับ
ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วมะม่วงเริ่มหมดแล้วเริ่มวายแล้ว
อืม ตลาดก็เกือบจะไม่มีแล้ว
มะม่วง
มันยังเป็นดอกเล็กๆพอดีกินแหละครับผมจริงๆแล้วดอกมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ อันนี้ดอกตูมๆเลย คือฤดูนี้เป็นฤดูฝน เห็ดจะออกเยอะมากครับผม โดยที่ว่าสวนของเราเนี่ยมันเป็นทุ่งนาเก่ามันเป็นป่าเก่า มันมีเชื้อเห็ด อ๋อ
อืม
โดยเฉพาะเห็ดยูคาเนี่ย ใบมันหล่นลง ครับคือเราไม่ได้ไปปัดไปกวาดมันนู้นนั้นมันก็ สะสม เชื้อเห็ดขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เลยรีสอร์ทเราไปก็จะเป็นต้น อ่าต้นอะไรนะ
ว่าว่า
ต้นว่านะครับว่าใหญ่นะครับสูงประมาณสิบยี่สิบเมตรด้วยนะ
ต้นว่าใหญ่
ใหญ่มากเนาะ เมื่อห่วงเข้าฤดูฝนก็เป็นลูกนะครับนกอะไรก็มาเต็มไปหมดเลย มากินทีนี้มันก็หล่นลงมา มันหมักหมมมันเป็นเชื้อราขึ้นมา ทั้งใบทั้งลูกมันหล่นลงมา
เต็ม
ครับ หมักเป็นเชื้อเห็ดเลยเป็นเชื้อเห็ดอย่างดี อืม อืมกิน
ลูกโดด
กินนิดหน่อยครับ เห็ดผึ้งก็พอได้กินแล้วแต่ยังไม่มาก
ต้องให้แดดต้องให้แดดก่อน
อืม
แดดสักสามสี่วันเอาปุบ ฝนตกวันนี้ได้กินแน่นอน
ใช่ นี่ในสวนเราก็จะมีเห็ดละโงกอีก เห็ดเพาะนะครับผม แล้วก็ เห็ดปวกนะเห็ดปวกก็ออกมาพอได้เก็บอยู่แต่ยังไม่เยอะครับผม
ปีนี้ไม่ปีปีกายไม่มีเลย รูปปีนี้จะมีไหม
ก็ได้เก็บกินธรรมชาตินะครับผมเรากินได้ตามฤดูกาล ของพวกนี้เราจะไม่ได้ซื้อกินนะครับเราจะเก็บอยู่ที่สวนของเราครับ ก็มีความสุขครับพี่น้อง ครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปของเรา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับไลฟ์สดเราก็ บางวันก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับผม อืมเหนื่อย ง่วงนอนด้วยเนาะ เราก็จะทำคลิปเสริมไปด้วย หวังว่า เอฟ ซี นะครับหรือพี่น้องเราคงจะไม่ทิ้งพวกเรานะครับผมขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาแล้วโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ย ผู้ติดตาม
แมงเยอะ
นะครับ พวกเราเพิ่มขึ้นทุกวันเลย นะเพิ่มตอนนี้ตั้งหกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยแล้วครับผม
ต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณอย่างมากเลยเนาะ
ครับขอบคุณอย่างมากเลยอีกสักหน่อยนะครับ เราก็คงจะได้ อ่าหมื่นแปดนะครับหมื่นแปด อ่าผู้ติดตามครับผมอ่าโอเคครับ
ตอนนี้รอรอรอดันๆเนาะขอบคุณค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับว่าจะทำอะไรครับผมเราจะทำคลิปอะไรเข้าไปครับโอเคครับกินข้าวก่อนนะครับ
บ๊ายบาย